ลาออกแล้วก็ว่างงานไปปีครึ่งเหมือนเดิมครับรวมตัวเพื่อนลงขันจดบริษัท
จดบริษัท แบ่งหุ้นเรียบร้อย
วันนั้นเทอร่าบล็อกเชน เหรียญ UST หลุด peg เรียกว่าลงเหว <laughs> ทำไมชีวิตกูแม่งยากจังวะพอจะดีปุ๊บเอาละไปแล้วมันไม่มีความแน่นอนหรืออะไรในชีวิตการออกมาเริ่มธุรกิจของตัวเองเลยอะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการมีงานเข้าครับผมกับผมเคนโดนะครับรายการใหม่ของแปดบรรทัดครึ่งที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของคนที่มีงานเข้าในการทำงานของเขาแล้ว มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่น่าสนใจให้ฟังกันนะครับ วันนี้คนแรกอยู่กับทีมที่เคยเป็นมือขวาของพี่ต้องกวีวุฒินะครับซึ่งเราอยู่กับเขาแล้วนะฮะขอเชิญพี่เกตครับผมเย้ เย้เปิดใหญ่ฮะ
เปิดใหญ่มากนะครับจริงๆแบบตัวเล็กนิดเดียวสวัสดีครับชื่อเกรซนะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทกลุ่มธนาคารแห่งหนึ่งฮะก็ปีนี้อายุย่างเข้า27แล้วครับก็น่าจะทำงานมา5ปีแล้ว
เปิดใหญ่ครับยินดีครับ อ๋อโอเคครับ นิยามตัวเองเป็นคนแบบไหนครับ
คำถามแรกก็เล่นเลยนะเคนโด <laughs> ก็ทั่วไปมั้งไม่รู้ว่าก็เป็นคนทำงาน
บ้างงานไม่บ้างงาน
บ้างงานเหรอไม่ทำอะไรหลายอย่างอาจจะมีบางช่วงก็เจ้าพ่อ
เซล
framework
เจ้าพ่อ framework ทำไมอ่ะ
คือเราอะแม่งแบบอ่านหนังสือเยอะใช่ไหม หรือก็ฟังแปดบรรทัดครึ่งนี่แหละ
โอ้ยโอ้ย
เราก็จะแบบพอแบบว่ามี principle มี framework มีอะไรประมาณนี้มาใช่ป่ะ
มาแบ่งปันทีม
แล้วเราก็พยายามจะเอาไปประยุกต์ใช้กับพวกงานที่เราทำเว้ยแล้วเราก็จะโดนแบบเฮ้ยทำไมแบบ
framework เยอะจัง
framework เยอะจังอย่างนี้เราก็แบบโดนแบบว่าเนี่ยเกสมันเจ้าพ่อ framework อะไรเงี้ย
เฮ้ยฉายาใหม่ว่ะผมไม่เคยได้ยินสิ่งนี้มาก่อนเลยนะงั้นย้อนกลับไปหน่อยครับอันนี้อยากรู้เลยว่าแบบเรียนจบมาจากที่ไหนละกันเห็น
ก็มีอะไรอย่างงี้
background แล้วก็แบบเริ่มทำงานที่แรกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ จริงๆจบจากบัญชีจุฬามาก็จบ major การตลาดช่วงหนึ่งที่เรียนตอนปี
โอเค
4 มันจะมีพูดถึงเรื่อง digital marketing อ่ะช่วงนั้น
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยส่วนตัวแบบชอบอาจารย์ที่เขามาเล่าก็จะเล่าอะไรที่เป็นดิจิตอลช่วงนั้นจำได้เลยแบบอาจารย์มาเล่าเรื่องบิตคอยน์ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองชอบก็เลยแบบเริ่มงานแรกเกี่ยวกับ digital marketing ก็ทำงานแรกที่บริษัทกลุ่มค้าปลีก
ครับพี่ครับ
<laughs> จริงๆทำบริษัทเซ็นทรัลนะครับก็ทำได้6เดือนก็เรียกว่าโชคชะตาหรืออะไรไม่รู้จำได้ว่าวันนั้นไปวิ่งสวนลุม
อ๋อโอเคครับ เฮ้ยมีเป็น story เลย
ไปวิ่งสวนลุม
อ้าว
กำลังยืดขาเลยยืดขาอยู่ช่วงนั้นเพิ่งวิ่งเสร็จกำลัง
พี่จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอท่าไหนฮะท่าไหน
อันนี้มัน ต้องลุม
เดี๋ยว
<laughs> ไม่
ยืดขาอยู่
ก็ยืดขาแบบตอนวิ่งเสร็จทั่วไปแล้วบังเอิญเจอพี่ต้อง
เอ้า
บังเอิญเจอพี่ต้องตอนนั้น
ในสวนลุม
ในสวนลุมกำลังยืดขาอยู่
โชคชะตาเกิน
จริงๆไม่รู้ว่าโชคชะตาหรืออะไรไม่รู้ก็เลยแบบคุยแบบสารทุกข์สุขดิบกันว่าเอ้ยช่วงนี้แบบทำงานอะไรอยู่อะไรเงี้ยพี่ต้องเขาก็ถามแล้วช่วงนั้นพี่ต้องแกก็เพิ่งไปจอยSCB ใหม่ๆก็เลยถามเราว่าเออช่วงนี้เราทำอะไรอยู่ทำเกี่ยวกับด้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาไปเอ้ยทำนี้อยู่ครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบชักชวนเราไปทำด้วยกันที่ SCB อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรา
ครับ ไอ้ยา บทเรียนของวันนี้อยากได้งาน
<laughs> เราได้งานจากการวิ่ง
ไปสวนลุม ไปสวนลุมยืดขานานๆหน่อยแบบยืดขาทิ้งไว้นานๆ
ยืดขาแบบก็จะมีผู้ใหญ่เผลอๆช่วงนี้ใช่ไหมอาจารย์ชัชชาติ
อาจารย์ชาติเห็นแกวิ่งมาเราต้องยืดรออย่างเงี้ยเหรอ
ยืดรอเลยนะเผื่อจะได้ไปทำงานในกทมบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่นะฮะทุกคนใช้นะฮะ ใช้ได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ไปทำงานพี่ต้อง
อืม
ช่วงนั้นก็ทำงานเดิมนะ เกี่ยวกับตัว Digital Marketing แต่เป็นใน
X แล้ว
SCB แล้ว ยังไม่ได้เป็น 10x พอไปทำงานกับพี่ต้องคือความรับผิดชอบไม่เท่านี้
เอ้า
<laughs> คือถ้าพูดง่ายๆคือว่ามันก็ challenge ขึ้นอะ
ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำงานกับ SCB 10X แล้ว
ไม่ได้ทำแล้วก็ตอนนั้นลาออก
ลาออกเลยครับ
แล้วก็ว่างงานไปปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเอาจริงคือตอนนั้นที่ตัดสินใจออกอะเรียกว่าแบบเป็นการตัดสินใจที่ถ้ามองในมุมเหตุผลคือไม่มีเหตุผล <laughs> มันเหมือนกับว่าออกก่อนละกัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวว่ากัน ตอนนั้นก็เลยแบบว่าเอ้ยมีไอเดียประมาณหนึ่งอยากลองก็เลยตัดสินใจออกเว้ยเท่านั้นแหละ
พอออกมาปุ๊บ
<laughs> พอออกไปปุ๊บโอ้โห มันเหมือนกับว่าจากเดิมที่เราพูดง่ายๆเหมือนชีวิตเราแบบมันม
เข้าโหมดแบบตัวนี้ดนตรีซึ้งต้องเข้าแล้วอะผมแบบพี่กำลังมองท้องฟ้าแบบ
ี ตอนนั้นมันเหมือนเคว้งอ่ะ ตอนนั้นก็มุ่งก็ต้องแบบอ่ะตั้งสติตัวเองปึ้งปังปึ้งปังออกมาก็ทำไอเดียเรื่องสิ่งแวดล้อมไอเดียเราคือว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไหมว่าที่เราอ่ะจะเอาขวดที่เขาใช้เสร็จแล้วอ่ะเราเอาไปล้างแล้วเอามาวนใช้ใหม่ให้กับคนอื่นเอามาขายให้กับคนอื่นเงี้ยอุ้ยเราก็ทำแล้วก็
แล้วก็เติม อืม
interview เฮ้ยมีคนมีปัญหานี้ไหมเราก็ research เราก็อ่านนู่นนี่นั่นเยอะมากอะไรเงี้ย
จริงๆก็คือใช้ประสบการณ์จากที่ทำงาน
ก็เหมือนแบบเราก็มีประสบการณ์น้อยนิดประมาณนึงเราก็เอามาทำกับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยทำไปทำมาจะร้อนแล้วโควิดระลอก 2ห้ามออกล็อกดาวน์
เอ้า เอา
ตอนนั้นในหัวคือแบบเอาแล้วไง มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าทำไมมันโชคร้ายจังวะอะไรเงี้ยมันไม่มีความแน่นอนหรืออะไรในชีวิตการออกมาเริ่มธุรกิจของตัวเองเลยอะก็เลยทำนู่นทำนี่ต่อมาแบบก็เริ่มคิดต่อเอ้ยเราทำอะไรดี
เออ อืม
อยากจะไปเป็นแฟรนไชส์ซีก็คือธุรกิจร้านสะดวกซัก
ซึ่งก็คือ
ก็ไปเจอธุรกิจนี้ที่ช่วงนั้นมันมาพอดีแวบเข้ามาในหัวเรา
อืม
แล้วก็มันเป็น timing ที่ดีสำหรับโควิด ก็เลยเริ่มเลย คือเราอะอยู่คอนโดคอนโดหนึ่งมันก็จะมีเจ้าของคอนโดเว้ยเราไป pitch เขาเลยเว้ย
พิชกับเจ้าของคอนโดครับ
เขานั่งกินข้าวอยู่ เฮียครับ ผมมีโปรเจกต์มาเสนอ
น่ากลัวแล้วพี่ตอนนี้น่ากลัวแล้ว
อยากให้เฮียมาลงทุนกับผม ผมขอเฮีย500,000
แล้วเฮียเขาไม่คิดว่าพี่มาขายตรง
เฮียงงดิ
เฮียคือนั่งอย่างนี้เลย
เฮียนั่งกินข้าว
อ่ะผมเป็นเฮียให้อ่ะ
เฮียนั่งกินข้าวแบบไม่รู้อะไรเลยนั่งอยู่ร้านข้าวใต้คอนโดเลย
อ่ะ
เราอะลงไปเลยระหว่างรอข้าวเฮียแบบอ้าวหันมาทักทายเรา
เอาแค่เราก่อน
ตอนนั้นแหละตอนนั้นเลย
จังหวะของกูมาแล้ว
กู เลื่อนเก้าอี้ไปโต๊ะเขาทันทีเฮีย
<laughs> เฮียบอกซวยแล้วไม่น่าทักมาเลย
ปรากฏ เฮียเอาว่ะ
เฮียเอา
เฮียเอาเฉยเลยเว้ยแบบว่าโอเคได้ก็ตั้งบริษัทขึ้นมาจุด peak จุดไฮไลท์มันคือตอนที่จะไปทำจริงนี่แหละจะได้เปิดแล้วจะเริ่มก่อสร้างแล้วโดนเบรกเซลล์โทรมาบอกว่าไม่ให้เปิดตรงนี้แล้วไปเปิดที่อื่น
เอา อย่างนั้นเลย
งงดิว่าทำไมก็ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือเจ้าที่แรง
เฮ้ย
คือเจ้าที่ในที่นี้คือเขาจะมีคนที่เขาทำธุรกิจเดียวกันเนี้ยอยู่แล้วมีคนคุมอยู่แล้วกลายว่า
เอ้า พับอีก
โปรเจกต์นี้พับอีก
เอ้า
ผ่านไปอีกแล้ว2 เดือนทีนี้ก็คิดต่อเอาไงดีวะ ช่วงนั้นมีเทรนด์คริปโตเคอเรนซีก็เลยเกิดไอเดียทำไมเราไม่ทำ academy หรือโรงเรียนเพื่อ
สอนเรื่องนี้
สอนเรื่องนี้เหมือนเดิมครับรวมตัวเพื่อนลงขันจดบริษัท
จดบริษัท แบ่งหุ้นเรียบร้อยตามรูป
ขึ้นมาแบ่งหุ้นนู่นนี่นั่นตาม loop กลับมาอีหรอบเดิม
ตามรูปตามรูป
ก็ตั้งขึ้นมาได้ launch คลาส launch แบบตัวคอร์สไปก็ดูจะไปได้ดี ก็เจออีกปัญหาหนึ่ง
คือ
แต่ละคนไม่ค่อยมีเวลาช่วงเนี้ยเหมือน
หมายถึงว่าไอ้คนที่มันลงขันกับเราเหรอ
คนที่เป็น partner ด้วยกันอ่ะเออจริงๆคือเขาก็มีงานอื่นที่ต้องทำไงเขาไม่ได้แบบมาแบบ
อ๋อเขาไม่ว่างเหมือน พี่
full time เขาไม่ได้ว่างเหมือนพี่นั่นเองก็มาเจอปัญหาเรื่องนี้อีกก็กลายว่างั้นก็คุยกันว่าเอ๊ะยังไงดีวะสรุปเปิดไป2รุ่นไม่ทำแล้วกัน <laughs> ไม่ทำต่อ
เอ้า
พับอีกด้วยเหตุผลที่ว่าpartner หรือว่าคนที่ทำร่วมกันด้วยกันก็คือไม่พร้อมที่จะเหมือนแบบเหมือน all in อะเทหน้าตักไปกับเรื่องนี้อะไรเวลาเรากำลังลดไปเรื่อยๆก็คิดว่าทำอะไรดีวะบังเอิญไปเจอน้องคนหนึ่งก็คุยไปคุยมาน้องก็บอกว่าเฮ้ยเรามาทำบริษัทกันไหมเนี่ยเราน่าจะ
อืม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 
ทำเว็บไซต์ที่แนะนำหุ้นก็เลยจับมือกัน2คนทำไปทำมาจนถึงจุดหนึ่งกลับมาเจอปัญหาเดิมก็คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีงานประจำมีสิ่งที่เขาต้องทำเป็นหลักตอนนี้ก็เลย
ไม่มีเวลา
pause ไปคือจริงๆในระหว่างที่ทำโปรเจกต์เนี้ยโอเคพอเรามีภูมิคุ้มกันว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยเราก็เลยคลอดอีกโปรเจกต์หนึ่งเราก็มีไอเดียอีกไอเนี้ยเป็นเพื่อนมาชวนเว้ยก็เอ้ยเราน่าจะทำ NFT DeFi ไอเดียของโปรเจกต์เนี้ยคือว่ามันเอา NFT กับ DeFi Decentralized Finance อะมาผสมกันกลายเป็นโปรเจกต์นี้ตอนนั้นก็คือฟอร์มทีมกันแบบ5คน
อืม
เรียกว่า full team
โอ้โหบิวอีกแล้วบิวอีกแล้วบิวอีกแล้ว
คือทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสมีความน่าจะเป็นที่โปรเจกต์จะสำเร็จสูง
ผมรู้เลยผมรู้เลย
รู้ตอนจบเลยทีมนี้แบบเหมือนคัดคนแบบระดับอเวนเจอร์เลยอะ อุ้ยเราก็จริงจังเหมือนเดิมเลยนะเหมือนกับโปรเจกต์เมื่อกี้เลยอุ้ยตอนนั้นคือเรา kick off ปุ้งคนเข้ามาเยอะมากใน Twitter ทุกอย่างมันคือองค์ประกอบแบบพร้อมอะจนมาถึงวันหนึ่งวันที่10พฤษภาคม
โห แต่ว่า 10 พฤษภาคม
ปีนี้วันนั้น Terra บล็อกเชน เหรียญ UST หลุด peg วันนั้นเรียกว่าลงเหว <laughs> ตอนนั้นเป็นความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตกูแม่งยากจังวะ พอจะดีปุ๊บเอาละไปแล้วอันเนี้ย ก็จบไปเงียบๆด้วยมวลความรู้สึกว่าทำไมทำอะไรแล้วมันก็ล้มเหลวพับเรื่อยๆเลยวะอะไรอย่างเงี้ยคือเรามี2ปีใช่ไหมจะหมดแล้ววะทำไงดีวะเอาวะมีคนมาชวน
มีคนมาช่วยอีกแล้ว
มีสายเข้ามาเหมือนเดิมเหมือนเดิม story เหมือนเดิมโทรมา เกรทพี่ว่าแบบช่วงเนี้ยแบบมันน่าทำนะคอร์สเกี่ยวกับ Decentralized Digital Asset Management เราน่าทำคอร์สนี้นะเพื่อมาให้ความรู้คนที่เขาไม่รู้เรื่องนี้เลยช่วงนั้นแบบเอาอะไรเอามาก็หมดแล้ววะสรุปปุ๊บออกมาเป็นคอร์สหนึ่งคนมาเรียนเยอะมากแต่
โอ้แตกแล้วเหรอ
จุดพีคก็คือไอ้คอร์สเนี้ยเนี่ยขายได้เยอะๆเนี่ยเขาลงทะเบียนกันมาก่อนที่ Terra จะแตก
อ๋อ
ก่อนที่ Terra จะล่มสลายก่อนที่ Luna จะล่มสลายก็คือเราอะ plan จะคลอดรุ่นที่2ไงแล้วเกิดเหตุการณ์เนี้ยกลายว่าตอนที่เรา launch รุ่นที่2ไปอะคือไม่มีเลยเหมือนแบบ
ไม่มีใครสมัครเลยเหรอ
sentiment ตลาดตอนนั้นมวลคนแบบกลัวไปหมดแล้วอะเลยกลายว่าโปรเจกต์นี้ก็ pause ไป อันนี้ก็เรียกว่าสิ้นตัวโปรเจกต์ที่ทำมาระหว่าง career break
อ๋อ
แล้วเราก็อยู่ว่างๆไปประมาณ 3 เดือน
สรุป1 ปีครึ่งให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วพี่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
น่าจะเป็นเรื่อง self awareness คือมันเหมือนเรารู้ตัวเองว่ามันเหมือนเราได้ไปลองนู่นลองนี่ใช่ไหมมันก็จะรู้ตัวเองว่าเอ้ยเราชอบอันนี้เราไม่ชอบอันนี้ หรือว่าแบบเฮ้ยไอตัวข้อจำกัดทางความสามารถมันช่วยให้เราแบบตระหนักเนาะว่าแบบเฮ้ยมันมีอยู่แค่ไหนกัน แล้วเราเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเว้ยแล้วก็ข้อ
อืม
2 อันนี้แน่นอน ความเป็นผู้ประกอบการ มันเหมือนเราพอจะเข้าใจแล้วกันคืออาจจะไม่ได้เข้าใจแบบทั้งหมดอะแต่ว่ามันพอจะเข้าใจว่าการที่จะเริ่มอะไรที่เป็นของตัวเองอะสำหรับบางคนมันอาจจะไม่ได้ยาก แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอะหมายถึงว่าคือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะพอมาเจอจริงๆอะคือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยอะถ้าเราไม่ลองมาทำเราไม่มีทางรู้อะมันทำให้รู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องของ motivation เหมือนกันที่ได้เรียนรู้ว่าแบบถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะมาเป็นผู้ประกอบการอะมันต้องเจออุปสรรคแน่ๆอยู่แล้วอะเรื่องของ motivation มันเลยสำคัญอะไรเงี้ยก็เลยนำมาสู่แบบเหมือนข้อสุดท้ายแล้วกันที่รู้สึกว่าน่าจะได้จากตัวการออกไปลุยลุยมั่วๆนัวๆปีครึ่งใน career break เนี่ยคือมันทำให้เราแบบเห็นทิศทางตัวเองเว้ย
อืม
อันนี้ก็น่าจะแบบเหมือนเรา aware ตัวเองเราก็เริ่มเห็นทิศทางตัวเองแล้วว่ามันเราเหมือนเราได้เข็มทิศอะ
อืม
จากการที่เรามี career break ตรงเนี้ย
เราหลงมาเยอะแหละเนาะ
เราหลงมาเยอะช่วงที่ว่าง 3 เดือนก่อนที่จะกลับมาทำงานประจำตรงนี้เราก็ถามตัวเองเยอะจนเราเริ่มจะได้เหมือน item คือเหมือนตัวเข็มทิศ
เข็มทิศพิเศษของเรา
เข็มทิศพิเศษว่าเอ้ยชีวิตเราควรจะเดินไปทางไหนดีอะไรเงี้ย
ฟังเรื่องของพี่มาเยอะแล้วนะครับก็ถึงโอกาสที่ผมว่าพี่น่าจะได้โยนคำถามดีๆให้กับเพื่อนคนทำงานที่กำลังฟังอยู่นะครับขอหนึ่งคำถามที่อยากถามเพื่อนคนทำงานครับ
จริงๆ เมื่อกี้มีพูดเรื่องว่าเราทำงานแล้วเราลืมเวลา อยากจะถามเพื่อนเพื่อนคนทำงานครับว่าแบบงานประเภทแบบไหนที่คุณทำแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าลืมเวลาบ้าง ก็แบ่งปันกันได้นะครับในคอมเมนต์เผื่อว่าแบบคำถามนี้จะช่วยให้คุณได้เข็มทิศ
คุณอาจจะได้เจอเข็มทิศของตัวเองแล้วก็
ใช่เจอตัวเอง
บางครั้งเนี่ยสมมติว่าเราไปล้มเหลวเราก็อาจจะไม่ต้องแบบทดลองเองทั้งหมดนะเราอาจจะได้บทเรียนจากพี่เกตเยอะมากในวันนี้นะครับ
ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคนทำงานด้วยกันนะครับ
สุดท้ายนะครับขอบคุณสีฟ้าสยามมากๆนะครับที่มอบสถานที่และอาหารดีๆให้เราแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เกตมากๆนะครับตอนหน้าจะเป็นใครหรือว่ามีเพื่อนคนไหนที่รู้สึกว่าชีวิตการทำงานเนี่ยงานเข้าสุดๆก็ลองส่งมาคอมเมนต์แท็กเรามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะชวนพูดคุยกันในแปดบรรทัดครึ่งมีงานเข้าตอนต่อไปครับผมเย้ขอบคุณพี่เกตมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับผมครับ